มาสามร้อยเลย ถ้าพี่ว่าไงจ๊ะ ใครอยากใช้เหรอจ๊ะทุกคนเจ็ดร้อยยี่สิบ เข้าสู่ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่น้องปักหมุดได้เลยใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ ขอคนที่สนใจ ไม่สนใจไม่เป็นไรหนูอยากเล่นนะ ใครที่อยากแนะนำสำหรับคนที่เล่นแล้วไม่เคยได้ถอนทันทีเข้ามารับตัวสูตรได้เลย ตึ๊ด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  ห้าสิบโอ้ยพันห้าสิบมาดิ เก็บบ้างเก็บทองนะจ๊ะ ที่ผลงาน ที่เปอร์เซ็นต์อัตราการชนะที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครอยากเล่นอยากตามเข้ามารับตัวสูตรได้เลย เราจะมีตัวสูตรบอกให้แนะนำให้ว่าเกมนี้ควรเล่นเกมนี้ไม่ควรเล่นพี่จะได้เลือกเล่นเกมที่มันแจกแล้วพี่จะได้ถอนนะจ๊ะ ไม่ ความ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
มาจ้ะพี่เจอกันเช่นเคยนะคะสำหรับโซเหมยในวันนี้นะคะ ก็มาที่เกม Apollo นะคะพี่ๆค่ะก็มากันเลยพี่ทุนที่ สามร้อย บาทนะจ๊ะ ขอเริ่มต้นที่เบทหนึ่งบาทเช่นเคยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วสนใจอยากเล่นอยากตามนะคะพี่ๆค่ะก็คลิกลิงก์ที่น้องปักหมุดได้เลยใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่ๆนะ เราจะได้เข้ามาเจอกันในทุกๆวันนะจ๊ะ อ่ะรอลุ้นเบ็ดหนึ่งนะคะพี่ว่ามันจะมาให้สวยหรือเปล่า มัน นั่นไง นั่นไงพี่ บอกเลยว่าอัตราการชนะสูงนะคะในรอบนี้เราจะมีตัวสูตรในการนำเล่นให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะคะพี่ ใครที่เข้ามาแล้วสนใจอยากรับตัวสูตรฟรีนะคะพี่นะคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยจะเป็นลิงก์ที่ปักหมุดเท่านั้นเข้ามารับตัวสูตร เอ ไอ ฟรีได้เลย สูตรตัวนี้เป็นอัตราการชนะเกมแจกเกมแตก มันจะบอกให้ว่าเกมไหนสมควรเล่นเกมไหนไม่สมควรเล่นนะคะ พี่จะได้เลือกเล่นเกมที่ถูกต้องนะจ๊ะ มาในรอบนี้เปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับเกม Apollo ในรอบนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นได้ตามได้สำหรับคนทุนน้อยก็เล่นได้ที่นี่ไม่มีขั้นต่ำไม่ติดยอดไม่ติดเทิร์นเด้อจ้ะ ถอนกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดครั้งไม่จำกัดจำนวนนะไปกันต่ออีกเจ็ดหมุนสุดท้ายพี่อันนี้แค่ bet หนึ่งบาทเองนะจ๊ะ เอ๊ะทุนสามร้อยบาทได้มาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบ <laughs> ไหลไปเรื่อยๆเลยนะคะพี่พี่น่าเล่นนะเกมนี้มันมีหลายช่องดี น่าเล่นอยู่นะคะพี่ไปเงินรางวัลก้อนโตในรอบนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องซ้อเหมยด้วยนะทุกคนไปเงินรางวัลเมกาในรอบนี้สามสิบเก้าบาทรับไปก่อน เพราะว่าแค่ bet หนึ่งบาทเองนะได้และ bet หนึ่งโอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยน bet บ้างละกัน อ่ะขอไปที่ bet สิบเลยนะทุกคนนะ ไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรกันแล้วเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเราเพิ่ม bet ได้เลย อ่ะ bet สิบไม่มาให้ bet สิบไม่มาเลยว่ะไม่ผ่านนะคะพี่ๆขาไปที่ bet ยี่สิบต่อ เพิ่ม bet ไปที่ bet ยี่สิบต่อค่ะพี่รอลุ้นกันว่า bet ยี่สิบมันจะจัดให้ สวยหรือเปล่าเห็นหรือยังพี่ bet ไหนไม่แจกเปลี่ยน bet ได้เลยแนวทางในการเล่นเทคนิคในการเล่นมีให้มากกว่านี้สนใจอยากรับคลิกลิงก์ที่น้องปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า เฮ้ยเฮ้ย ลองซื้อดูบ้างละกันนะคะพี่ๆค่ะอุ้ยซื้อยังไง <laughs> มีอยู่สองร้อยกว่าบาท อ่ะเพิ่ม bet ก่อนแล้วกันนะคะพี่ๆไปที่ bet ห้าสิบ สิบหมุนกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋ากดเทอร์โบไปด้วย scatter สี่ตัวจัดให้เข้าฟรีไปเลยจ้ะสิบสองหมุนฟรี รอลุ้นนะเข้าฟรีมามันจะแจกให้หรือไม่จ๊ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะ ใครที่เล่นแล้วไม่ได้กำไรเข้ามารับตัวสูตร เอ ไอ ได้เลย สูตรนี้แจกให้ทุกคนที่กำลังชมอยู่นะคะแจกให้ฟรีเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะเข้ามารับกันได้พูดคุยทักทายกันได้ มาเข้าฟรีในรอบนี้จะสวยหรือไม่รอลุ้นจ้า อีกสี่หมุนสุดท้ายนะทุกคนเอา มาดีครับก็มาดีครับบอยมาสามตัวครับผมอุ้ยพันห้าพี่ว่าไงจ๊ะ อะยังไงล่ะจ๊ะทุกคนเจ็ดร้อยยี่สิบอะค่ะเข้าฟรีมายังไง ยังไงยังไงยังไงไม่ตามก็ถือว่าพลาดนะ อันนี้ใครสนใจคลิกลิงก์ที่น้องปักหมุดได้เลยใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ ขอคนที่สนใจ ไม่สนใจไม่เป็นไรดูอย่างเดียวได้จ้า อันนี้อยากแนะนำให้สำหรับคนที่เล่นแล้วไม่เคยได้ถอนกันสักที เข้ามารับตัวสูตรฟรีได้เลย <laughs> อ่ะอีกสามหมุนสุดท้ายนะจ๊ะ ยังไงสองร้อยกว่าบาท ไปกันต่ออีกสองหมุนสุดท้าย ตึ๊ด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 เบทห้าสิบโอ้ยพันห้าสิบมาดิ เฮ้ยเฮ้ยไม่พูดมากเจ็บคอนะจ๊ะ ดูกันที่ผลงาน <laughs> อันนี้อยู่ที่เปอร์เซ็นต์อัตราการชนะที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครอยากเล่นอยากตามเข้ามารับตัวสูตรได้เลย เราจะมีตัวสูตรบอกให้แนะนำให้ว่าเกมนี้ควรเล่นเกมนี้ไม่ควรเล่นพี่จะได้เลือกเล่นเกมที่มันแจกแล้วพี่จะได้ถอนกันจ้ะ ไปรับไปก่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เอ้ยเงินรางวัลรวมโอ้ย สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ตึง ตึงมากค่ะพี่ ตึงจัด ตึงจัด อ่ะเดี๋ยวหลังรอบนี้เนี่ยค่ะน้องก็จะไปถอนแล้วทุกคนนะ หลังรอบนี้น้องจะไปถอนแล้วจ้ะ เพราะว่าได้มาวันละสี่ห้าพัน วันนี้ห้าพัน พรุ่งนี้ห้าพัน มะรืนนี้ห้าพัน พี่คิดดูหมื่นห้าแล้วนะจ๊ะ แล้วที่นี่บอกเลยว่าหลักพันอะขั้นต่ำ พี่ได้กลับบ้านแน่นอน ได้หลักพันกลับบ้านแน่นอนจ้ะ ไม่ว่าจะหนึ่งพัน สองพัน สามพัน แต่ต้องเป็นหลักพันได้กลับบ้านแน่นอนจ้ะ ได้ถอนกันแน่นอนนะจ๊ะ อารับไปก่อน สองพัน กว่าบาทในรอบนี้จ้ะพี่ ไปต่ออีกห้าหมุนสุดท้ายกันเลยจ้ะ เฮ้ย สิบบาท ยี่สิบบาทอะพี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย สิบห้าบาท <laughs> โอ้ย หกร้อยหกสิบอะพี่ ยังไงอะ อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายจ้ะ ยังไหลอยู่ ยังไงอะ เฮ้ย ยังไหลอยู่อะ <laughs> โอ้วะ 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 วายมาอีกแล้ว สวยจัดว่ะแก ยังไงเงินรางวัลก้อนโตในรอบนี้ จะได้เท่าไหร่ วันนี้พอก่อน พอก่อน พอได้หอมปากหอมคอ ไปต่อดีกว่า ไปต่อดีกว่า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท สวัสดีจ้า บ๊ายบาย